MECOTEK สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับตัวเครื่องคั่วกาแฟนะครับตัวนี้นะครับ โดยที่คลิปนี้เราจะมาแนะนำการ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ตัวเก่ามีปัญหาเราก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ
และก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เรามาเข้าใจถึงสาเหตุของที่มอเตอร์มันมีปัญหา มันเสียหายก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเปลี่ยนตัวใหม่เสร็จปุ๊บ เราจะได้ใช้งานดูแลรักษาได้อย่างถูกวิธีนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก2ถึง3สาเหตุนะครับ สาเหตุแรกเลยก็คือว่า มันถึงอายุการใช้งานแล้วเราใช้งานไปนานๆเนี่ยมอเตอร์ก็มีการเสื่อมสภาพ มันก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะครับ คือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัวเนี่ยมันมีอายุการใช้งานของมัน อย่างเช่นหลอดไฟก็จะมีเขาเรียกอะไร lifetime นะครับ ว่าใช้ได้กี่ชั่วโมงหมื่นชั่วโมงหรืออะไรพวกนี้ครับ มอเตอร์ก็เช่นกันนะครับ อันนี้คือที่1นะครับ ต่อไปก็เป็นสาเหตุที่2นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยเครื่องคือเรื่องของความร้อนที่สะสมนะครับทำให้เฟือง ของมอเตอร์เนี่ยเสียหาย แล้วทำให้มอเตอร์เนี่ยอ่อนกำลังลงหรือว่าหมุนไม่ไปนะครับ มันมาจากตรงนี้ก็คือว่า ความร้อนมันสะสมในตัวเครื่องเนี่ยมันระบายออกไม่ทัน หรือระบายออกไม่หมด เช่นเราใช้เครื่องคั่วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ระบายความร้อนออกเลย เราปิดเครื่องเลยอย่างเงี้ยมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เรื่องอันต่อไปก็คือว่าเราใช้ความร้อนไม่สัมพันธ์กัน เปิดคั่วเนี่ยฮีเตอร์ 100%เลย แต่ว่าพัดลมเราเปิดแค่10อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ระบายความร้อนไม่ทันเหมือนกันก็เป็นสาเหตุเดียวกัน คั่วต่อเนื่องไม่พักอย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ยมันควรคั่ว แล้วก็ปล่อย cooling แล้วก็พักเครื่องสักครึ่งชั่วโมง เพื่อที่มันจะใช้ได้งานให้ยาวๆนะครับ หรือว่าที่เจออีกก็คือว่าใช้แล้วไม่ cooling ใช้เสร็จปิดเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเจอเหมือนกันนะครับ ปัญหาที่2 ซึ่งปัญหาเนี้ยเจอเยอะมากๆเลยครับ สุดท้ายครับ สาเหตุที่3 ก็คือว่า ใช้งานแล้วไม่ทำความสะอาดเครื่องนะครับ มันก็คือจะทำให้ความร้อนน่ะมันสะสม มันจะกลับไปที่สาเหตุที่2 แต่ว่าผมบอกก่อนว่าคั่วแล้วไม่ทำความสะอาดมันจะมีเรื่องของเมล็ดคั่วที่คั่ว แล้วมันติดเครื่องเมล็ดที่มันเม็ดเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ ที่ถ้าเราไม่ได้คัดแยกเมล็ดของคั่วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เมล็ดจะไปติด รวมถึง silver skin ด้วยครับ ก็ถ้าติดแล้วเครื่องจับได้เนี่ยมันก็จะขึ้นโค้ด error ว่า E03 ถ้าตรวจจับไม่ได้มอเตอร์มันก็จะฝืนที่จะดันมันไปทำให้มอเตอร์เนี่ยเสียหาย แล้วก็จะทำให้อ่อนกำลังมีเสียงดังหรือแม้กระทั่งไม่หมุนได้นะครับ ก็จะเป็น 3 สาเหตุที่จะเจอว่ามอเตอร์มีปัญหายังไงบ้างและเมื่อเราเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้มอเตอร์เสียหายทั้ง 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มการเปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับ
สิ่งที่ห้องเตรียมเนี่ยก็จะมีพวกไขควง4แฉกนั่นเองนะครับ ตัว ขนาดกลางซึ่งหาซื้อได้ตาม ร้านทั่วไปได้เลยนะครับ ก็วิธีไม่ยากคือเราก็ถอดออกมาทั้งหมดเลย ถอดเสร็จปุ๊บ ถอดสายมอเตอร์ ถอดมอเตอร์ออกเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เสียบสายแล้วก็ประกอบเข้าแค่นั้นเองครับ อ่ะก็ตัวแรกก็จะมีถอดตัวนี้ตัวที่1นะครับ ตัวปล่องดูดควันตัวที่1 ปล่องระบายอากาศ cooling ตัวที่2นะครับ แล้วก็ถาดแผ่นด้านหลังนะครับ แผ่น cover ด้านหลังตัวที่3 ตัวที่4ก็จะเป็นบอร์ดนะครับ พอถอดเสร็จปุ๊บ เราก็จะเจอมอเตอร์แล้ว แล้วเราก็ไขตัวที่5ก็จะเป็นไขมอเตอร์ แล้วก็ถอดปลั๊กตัวที่6 จากนั้นก็เปลี่ยนตัวใหม่ เสียบปลั๊กใส่มอเตอร์ เสียบสายกาว ประมาณนี้นั่นเองครับ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็ทริคเล็กๆนะครับ คือเรา อาจจะถอด มันจะมีหัวมุมเนี่ยที่เราอาจจะแค่คลายให้มันรวมเฉยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรูนะครับ มันเป็นเหมือนสล็อกล็อก แล้วก็ชิงฝั่งหนึ่งเพื่อไขให้รวมเฉยแล้วก็ถอดมา จะได้ไม่ต้องขันเยอะนะครับ จากนั้นต่อเลยนะครับ ถอดมาให้หมด โอเคครับ แล้วเมื่อถอดเสร็จแล้วนะครับ ก็ มันจะมีจุดหนึ่งที่ตรงนี้จะเป็นน็อตสีเงินนะครับ แล้วก็มีจุดน็อตเล็กๆตรงเนี้ยที่มันจะติดกับตัวบอร์ดนะครับ ตัวกับแผงติดกับตัวแผงวงจร อันนี้เราค้างไว้ก่อนค่อยถอดทีหลังนะครับ เมื่อเราเสร็จปุ๊บก็ดึงออกมา เราก็จะเจอตัวมอเตอร์แล้วนะครับ แล้วเราก็มันจะมีน็อตตรงนี้ แล้วก็มีสายกาวอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราก็ถอดให้เรียบร้อยกันครับ ก็ ก่อนจะมาถอดเนี่ยให้เราถอดสายตัว สายไฟมอเตอร์ก่อนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกตอนข้างต้นเราต้องถอดน็อตเพื่อดึงแผงวงจรออกมา จะได้ถอดขั้วมอเตอร์ได้ เราก็ต้องมาขันตัวบอร์ดนะครับต้องมาขันตัวบอร์ด ขันตัว น็อตที่ยึดกับแผงวงจร ข้อสังเกตนะครับน็อตของตัวที่ตัว cover แผงวงจรจะเป็นน็อตตัวที่เล็กกว่านะครับ ส่วนตัวที่ยึดกับตัวพัดลมเนี่ย มันจะเป็นสีเงินที่เหลือจะเป็นดำใกล้ๆกันหมดเลย โอเค เราก็จะได้ตัว เราก็จะเห็นแผงวงจรแล้วเราก็จะเห็นตัวแผงวงจรแล้วเนาะ อันเนี้ยมันจะติดกับสายอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไล่สายดูว่ามันเป็นสายไหน ขยับมานิดนึงครับ แล้วให้พอเรานิ้วเราดันเข้าไปได้ นี่นะถ้าผมไล่สายเนี่ย สายมาเห็นไหมว่ามันจะมี มุมซ็อกเก็ตอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราก็กดใช้นิ้วกดเข้าไปแล้วดึงขึ้นมา มันก็จะยกขึ้นมานิ้วกด จับไว้นิ้วกดแล้วก็ดึงขึ้นมา มันก็จะหลุดละเห็นไหม ถ้าได้สายมอเตอร์ละเราก็ถอด น็อตมอเตอร์ออก มันจะมีฝั่งหนึ่งที่ติดกับตัวสายกาวนะครับ ให้เรา จำไว้ด้วยนะว่าเราต้องใส่สายกาวเข้าไปด้วยนะ โอเคนะ นี่เห็นไหม มันจะติดกับสายกาวเนาะ ถอดออกมา เราก็จะถอดได้แหละ อันนี้เป็นตัวใหม่เนาะ วิธีใส่เนี่ยเห็นไหมว่า มันจะมีเหมือนรอยบากอยู่เนาะตรงเนี้ย มันจะไม่เป็นทรงกระบอก ตรงนั้นมันจะมีรอยบากซึ่งเราก็ต้องรอยบากเนี่ยให้ไปชนกับรอยบากตรงนี้นะ ชนเสร็จปุ๊บ บิดให้มันตรงกับ รูแล้วก็ใส่ ใช้นิ้วหมุนเล็กน้อยให้มันเข้าร่องก่อนเนาะ ก็ใส่เข้าไป โอเคค้าง สำคัญนะคือให้มันลงร่องนะครับลงร่อง ตรงนี้สำคัญนะครับเห็นผมใส่ไปอย่างเงี้ยเหมือนใส่เล่นๆนะแต่ว่ามันลงร่องอยู่นะครับ เราต้องใส่ให้มันลงร่องนะครับร่องตรงเนี้ยร่อง มอเตอร์หมุนกับถังคั่วนะครับไม่งั้นถ้าใส่ไม่ลงร่องมันก็หมุนไม่ได้นะครับ ใส่กับขันให้แน่นด้วยนะ วิธีทำเราก็ขันทั่วไปให้มันอยู่ก่อนนะเราค่อยขันให้แน่นตอนท้าย โอเค จากนั้น ต่อดึงมาจากตรงไหนใส่ไปตรงนั้นนะฮะ ก็ดึงออกมาก่อน ก่อนที่เราจะปิดอะเป็นไปได้ให้เราลองเทสก่อนนะว่า ไฟมันเข้าไหม ว่ามอเตอร์เราเสียบถูกแล้วมอเตอร์ทำงานไหมนะครับ test ก็คือเราก็ ใส่เข้าไปแค่ตัวแผงวงจรก่อนนะครับแล้วก็ค่อย test ใส่ให้ตรงรู ใส่แค่พอหลวมๆนะครับให้มันพอยึดได้นะ ให้มันพอเห็นรู USB นะครับจากนั้น เราก็ ลองเสียบปลั๊ก แล้วก็เสียบดูว่า มอเตอร์มันหมุนไหมเราก็กด preheat ตืดๆแค่นั้นถ้าหมุนก็โอเคก็ถือว่า ผ่านครับก็แสดงว่าเปลี่ยนใช้งานได้แล้วก็ค่อยมาประกอบให้แน่นนะครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบต่อให้แน่นนะครับ ตอนประกอบต่อให้แน่นนะครับ จุดที่ต้อง คอย ระวังก็คือ ตัว cover board อยู่ตรงนี้ต้องมาอยู่บนนี้แล้วก็มันจะมีรูของตัวพัดลมระบายให้มาตรงกับตรงนี้ นะครับ พยายามดันให้ตรงนะครับ ตรงเสร็จปุ๊บ รูที่เราต่อเนี่ยมันก็จะตรงกันเรียบร้อย จะเริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับก็เมื่อเราเช็คเสร็จเนี่ย ดูก่อนว่า รูเราเสียบ ตัว control เราได้ไหม เราเสียบสายพัดลมได้ไหมถ้ามันตรงก็โอเคถ้าเสียบได้ก็โอเคครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ การเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ โดยสรุปก็คือเราก็ถอด ปล่องนี้ก่อนหนึ่ง ตะแกรงกัน2แผงข้างหลังแล้วก็ตัว cover ตัวแผงวงจร จากนั้นถอดตัว ปลั๊กมอเตอร์แล้วก็ถอดน็อตมอเตอร์น็อตสายกาวดึงมอเตอร์ออก แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เข้าไปใส่ให้ลงกับตัวแบริ่งนะครับตัวสล็อตที่จะไปหมุนกับถังคั่ว จากนั้นขันให้แน่นอย่าลืมขันสายกาวเสียบ ปลั๊กมอเตอร์กับตัวแผงวงจรแล้วก็ติดตัวแล้วก็ ต่อตัว cover แผงวงจรนะครับตัวน็อตตัวเล็กเนี่ยจากนั้น ปิด จากนั้น ลอง test ว่าทำงานได้ไหม ถ้าได้ก็โอเคก็ประกอบ ถ้าไม่ได้ก็ขยับใหม่เราจะต่อผิดรูหรือเปล่า หรือต่อไม่แน่นหรือเปล่าก็ลองดูอีกที เมื่อเราชัวร์และ test มอเตอร์ทำงาน ประกอบข้างหลัง ประกอบเสร็จปุ๊บ ประกอบปล่อง ล่างปล่องบน ประกอบเสร็จเช็คว่า เช็คว่ารูอะไรทุกอย่างแน่นพอไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วิธีขันน็อตก็คือขันให้มันขันหลวมๆให้มันเข้ารูปก่อน แล้วค่อยขันแน่นปิด นะครับ จะได้ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับคลิปการเปลี่ยนมอเตอร์ของตัวเครื่องคั่วตัวนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง MECOTEK เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าจาก MECOTEK เราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ